สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผม แล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผมมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมชมให้ชอบว่าสนใจอยากเช่าบูชารายการไหนนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็สามารถจดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับผมนี่นะครับคือหมายเลขที่หนึ่งนะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผม อี พี นี้มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดรายการนะครับผม ก็สนใจหมายเลขไหนก็จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ให้โทรมาบอกมาบอกผมนะครับหรือว่าจะพิมพ์ไลน์มาบอกก็ได้นะครับผมพิมพ์ว่าสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับใน อี พี ไหนนะครับผมผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมพี่ๆสนใจหมายเลขไหนนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับได้รับองค์พระองค์นั้นอย่างแน่นอนนะครับแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับผมนี่นะครับรุ่นยิ่งมียิ่งรวยของหลวงปู่ศิลานะครับอายุวัฒนมงคลเจ็ดสิบเก้านะครับพี่ๆนี่นะครับพร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยหลวงปู่ศิลานะครับ เป็นเหรียญลงยาแดงนะครับนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับ ราคาแบ่งปันรายการนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับ นี่นะครับธรรมอุทยานนะครับผมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมแปดแปดแปดนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามครับผมหมายเลขนี้นะครับสวยมากนะครับพี่ๆลงยาสีแดงนะครับผม รายหมายเลขรายการหมายเลขถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับผมรายการที่สองนี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเนี่ยนะครับอยู่ในเลี่ยมถักลวดนะครับผมเนี่ยนะครับรายการหมายเลขสองนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมรายการที่สองนี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ถักลวดองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนะครับ ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อันนี้ผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับนี่นะครับ เพื่อให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชารายการไหนนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมก็มีให้รับชมทุกรายการนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขสองนะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพิมพ์ พิมพ์พิมพ์ใหญ่นะครับผมอยู่ในเลี่ยมถักลวดนะครับรายการถัดมานะครับผมหมายเลขที่สามนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับผมเนี่ยนะครับวัดป่าอุดมสมพรหรือว่าวัดป่าถ้ำขามนั่นเองนะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผมองค์นี้นะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับในงานประกวดในการประกวดมาด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเอาการ์ดมาให้พี่ๆดูนะครับแต่ตอนนี้ขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันก่อนนะครับอันนี้เหรียญนี้มีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับลองสังเกตดูดีๆนะครับผม นี่นะครับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขสามนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเลี่ยมปิดไว้นะครับผมเจ้าของเดิมแกนำไปเลี่ยมเก็บไว้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำใบประกาศนียบัตรนะครับของเหรียญนี้ให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมและนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมนี่นะครับ ประกาศนียบัตรนะครับผมเกียรตินิยมนะครับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับผมพศสองพันห้าร้อยเจ็ดวัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับเป็นประเภทเหรียญยอดนิยมนะครับผมเป็นองค์พระนะครับที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมนี่นะครับสวยงดงามนะครับพี่ๆราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลขสี่นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆหมายเลขสี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพ่อฉุยหมายเลขที่สี่นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเหรียญพ่อฉุยนะครับ หมายเลขสี่นะครับผมราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจรายการไหนนะครับ สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้หมายเลขสี่แล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขห้าครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับผมพระมงคลเทพมุนีนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนั่นเองนะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญในการถวายภัตตาหารนะครับผมหลวงพ่อสดนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขห้านี้นะครับผมราคานะครับหกร้อยบาทนะครับพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมพระมงคลเทพมุนีนะครับ สวยงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับที่ระลึกในการถวายภัตตาหารนะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผม อยู่ในเลี่ยมกันน้ำเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับผมรายการหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผม รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขหกนะครับอันนี้จะเป็นปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โตะนะครับผมปิดตาหมายเลขที่หกนะครับผมรายการนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โตะนะครับผมรายการที่หกนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับท่านใดที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการนะครับพี่ๆนี่นะครับ ปิดตายันดวงเล็กปูโต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเลทหลวงพ่อรวยนะครับผมเป็นหัวเลทนะครับ เป็นรุ่นชนะจนนะครับพี่ๆหมายเลขเจ็ดนี้นะครับผมนี่นะครับหัวเลทหลวงพ่อรวยรุ่นชนะจนนะครับรายการหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม สำเร็จสำหรับหัวเลทหลวงพ่อรวยนะครับผมรุ่นชนะจนนะครับ นี่นะครับผมหน้าหลวงพ่อนะครับ สวยเดิมเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผมอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยานะครับ นี่นะครับต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมหนึ่งหกศูนย์เก้านะครับผมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเป็นหัวเลทรุ่นชนะจนนะครับผมอยู่ในเลี่ยมสามห่วงแบบนี้นะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการที่เจ็ดนี้นะครับ หมายเลขถัดมาครับผมหมายเลขแปดนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ เสมาแปดรอบปู่ทิมรายการที่แปดนี้นะครับผมราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจนะครับ ท่านใดสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผม นี่นะครับ ผิวสวยเดิมนะครับผมต่อโค้ดนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมที่ระลึกฉลองอายุครบแปดรอบนะครับ พระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่นะครับพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับหมายเลขนี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขถัดมานะครับเป็นหมายเลขเก้าครับจะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ เลื่อนปาก้านะครับผมวัดช้างให้นะครับนี่นะครับเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขเก้านะครับขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ นี่นะครับผม สวยเดิมแบบนี้นะครับผมรายการที่เก้านะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเดิมๆนะครับผมรายการหมายเลขที่เก้านะครับ รายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสิบแล้วนะครับผมรายการที่สิบนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมพ่อกลั่นปีสองสี่หกเก้านะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ ผิวนี่ถือว่าสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม เจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ที่ระลึกในการนะครับผมปฏิสังขรณ์นะครับผมอุโบสถนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่สิบนะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ รายการนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โตนะครับผมอันนี้จะเป็นปิดตานะครับผมหลังเต่านะครับรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับ นี่นะครับผม เป็นปิดตาหลังเต่าหลวงปู่โตนะครับผม เนื้อก้นครกนะครับราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับ หลังยันตรีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยงดงามนะครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมเนี่ยนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับเป็นหลังเตารีดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขสิบสองนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับหลวงพ่อทวดหลังเตารีดนะครับผมหมายเลขที่สิบสองนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามผมได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมอยากดูรูปภาพองค์ไหนสนใจองค์ไหนนะครับผมติดต่อเข้ามาได้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นพระกริ่งนะครับผมอินทสุวรรณโนนะครับนี่นะครับ หมายเลขที่สิบสามนะครับผมเป็นรุ่นมหาลาภนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปลูกเสกนะครับเป็นปีพศนะครับผมพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับผมหรือว่าสองห้าสองศูนย์นะครับผมเป็นพระกริ่งนะครับ นี่นะครับเป็นรุ่นมหาลาภนะครับผม รายการที่สิบสามองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับพระกริ่งนี้นะครับห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระกริ่งหลวงปู่โต๊ะนะครับผมกริ่งรุ่นมหาลาภนะครับ นี่นะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยงดงามนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันนะเป็นประทับลงเป็นตรงนี้ด้วยนะครับ ใต้ฐานนะครับผมนะครับ ก้นทองแดงนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับ รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญผูกพันธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญในงานผูกพันธสีมานะครับผมหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อกวยชุตินาธาโรนะครับผม วัดโคสิตารามนะครับในงานผูกพันธสีมานะครับผม ด้านหลังหนุมานเชิญธงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับสวยมากนะครับผมพศสองห้าสองหนึ่งนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมองค์นี้นะครับหมายเลขที่ สิบสี่แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบห้าครับผมจะเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับวัดป่าหนองลมนะครับผมเหรียญหลวงปู่หมุนรายการนี้นะครับ องค์นี้นะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับเหรียญมังกรคู่นะครับผมหลวงปู่หมุนทิตาสีโรนะครับ นี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับผม รายการที่สิบห้านะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบหกนะครับผมหมายเลขสิบหกนี้ก็จะเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตากระหนกข้างหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมองค์นี้นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผม วัดประดู่ฉิมพลีหลังยันตรีนะครับ สวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับหมายเลขสิบเจ็ดครับอันนี้จะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมปิดตาพ่อแก้วองค์นี้ห้าร้อยบาทนะครับ เนื้อผงคลุกลักนะครับผมนี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม เป็นหลังแบบนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระมเหสวนนะครับผมจะอยู่ในเลี่ยมจับขอบนะครับอันนี้จะน่าจะเป็นเลี่ยมจับขอบนาคนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขที่สิบแปดนะครับผมรายการนี้แบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระมเหสวนนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้นะครับ ท่านใดถูกใจหมายเลขไหนก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับผม ลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันอย่างชัดๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพระมเหสวนหมายเลขที่สิบแปดนะครับหกร้อยบาทนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมอยู่ในเลี่ยมขดลวดแบบนี้นะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบเก้านะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมลองดูผิวกันได้เลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่ สิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆองค์นี้หมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับรายการถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมองค์นี้จะเป็นปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับฝั่งตะกรุดสองดอกนะครับพี่ๆเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมหมายเลขที่สิบ เอ่อ ยี่สิบนี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบองค์นี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผม อี พี นี้มีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดรายการนะครับผมท่านใดสนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนี่ยนะครับฝังตะกรุดสองดอกนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับ หลังจะเป็นหลังยันนะนะครับผมเนี่ยครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคานะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่หมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผม นี่นะครับ ลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันเลยนะครับ อยากให้พี่ๆได้องค์พระที่ชอบใจนะครับผม ไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับ นี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับผมเป็นเหรียญพ่อกลวยรุ่นแรกนะครับเหรียญกลมนะครับ องค์นี้ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมองค์นี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยนะครับผมรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับวัดโคสิตารามนะครับผม ด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ ราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามครับผมอันนี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมยันดวงเล็กนะครับผมองค์นี้นะครับแปดร้อยบาทนะครับพี่หมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผม ผิวสวยเดิมเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ เป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่ครับจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะครับ รายการนี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับจอบหลวงพ่อเงินหมายเลขที่ยี่สิบสี่องค์นี้นะครับ นี่นะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ พอดีมือไปชนกล้องต้องขออภัยด้วยนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับเป็นปิดตานะครับผมมหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทนะครับพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้านี้แล้วนะครับผม นี่นะครับลองดูกันได้เลยนะครับผม หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมรายการนี้หมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับสวยๆเดิมๆครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับรายการถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบหกนะครับผมอันนี้จะเป็นเต่าเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับผมนี่นะครับเป็นเต่าเปิดโลกหลวงปู่หลิวนะครับรายการที่ยี่สิบหกองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเต่าเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้ห้าร้อยบาทนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับ เป็น เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นเปิดโลกนะครับผมเนี่ยนะครับ ลงกล้องให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม ให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมว่าสนใจหมายเลขไหนนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผม รายการที่ยี่สิบหกนะครับผมราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมานะครับผมหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับอันนี้จะเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับผมจะเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โตนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับสำหรับปิดตายันดวงเล็กพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตำหนินะครับพี่ๆคือเจ้าของเดิมแกเก็บไว้นะครับอาจจะมีเศษฝุ่นเศษเอ่อ อะไรไปติดนะครับผมนะครับสามารถปัดออกได้นะครับผมแต่ผมได้มาสภาพไหนก็นำออกมาแบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระรายการนี้นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากยังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมรายการไหนนะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับทุกรายการนะครับผมจะส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนนะครับดูให้ชอบกันได้เลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆก็จะได้รับภายใน สองถึงสาม วันทำการของไปรษณีย์เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมกลับผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ